การครั้งหนึ่ง ลึกเข้าไปในหุบเขาเชียงราย มีเมืองหนึ่ง ปรากฏเฉพาะในคืนที่หมอกหนา ผู้คนเรียกมันว่า Wiang Ka Long เมืองซึ่งถูกคำสาปผูกติดกับเสียงร้องของกาหลง นกแห่งความสูญหาย ครั้งหนึ่ง Wiang Ka Long เคยมั่งคั่งที่สุดใน Lanna งดงามราวแดนสวรรค์ แต่เบื้องหลังความรุ่งเรืองนั้น มีบางสิ่งที่ผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะพูดถึง กลางใจเมืองมีนกเฝ้าวิญญาณตนหนึ่ง กาหลง ผู้มีดวงตราสีแดงดั่งเลือด มันร้องเตือนทุกครั้งที่โชคร้ายกำลังมาเยือน ตำราโบราณทำนายไว้ หากกาหลงร้องสามครั้งต่อเนื่อง เมืองจะหายไปจากโลกมนุษย์ และเหลือเพียงเสียงสะท้อนแห่งคำสาป คืนหนึ่ง หมอกหนาปกคลุมทั่วแผ่นดิน จู่ๆ เสียงกาหลงก็ดังขึ้น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ทันใดนั้น ผืนดินไหวสะเทือน วิหารถล่ม แม่น้ำเปลี่ยนทิศ Wiang Ka Long ทั้งเมือง จมหายไปราวถูกกลืนโดยมิติอื่น เมื่อหมอกจาง เมืองหายไป เหลือเพียงเศษอิฐดำไหม้กับรอยกรงเล็บยักษ์ทั่วผนัง ไม่มีใครรู้ว่าผู้คนหายไปที่ไหน มีเพียงชายชราเพียงคนเดียวรอดออกมาได้ เขากล่าวว่า ได้ยินเสียงกระซิบว่า ผู้ที่หลงจะถูกกาหลงพากลับเวียงที่ไม่มีวันตื่น ว่ากันว่า หากใครหลงทางในป่าเชียงรายตอนกลางคืน จะเห็นแสงตะเกียงเลือนๆและเงาวิหารโบราณผุดขึ้นกลางหมอก ผู้ที่เดินเข้าไป จะพบ Wiang Ka Long ในสภาพสมบูรณ์ราวไม่เคยพังทลาย ทุกอย่างดูงดงามเกินจริง แต่ทั้งหมดคือภาพลวงของคำสาป เมื่อคุณรู้ตัว ประตูก็ปิดลง เงากาหลง โอบล้อมคุณ และเมืองทั้งเมืองเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง คราวนี้ คุณคือส่วนหนึ่งของคำสาป และในหุบเขาอันเงียบงัน ยังมีเสียงกาหลงร้องทุกคืน เตือนผู้ที่เดินผ่านว่า จงอย่าหลง มิฉะนั้นเจ้าจะกลายเป็นหนึ่งในเวียงที่ไม่เคยตื่นอีกเลย